ซีรีส์ของไฟฉายเล็กๆจาก OLIGHT ตอนนี้มีมาเสริมทัพอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่น i3T 2 EOS นะ ตัวนี้นิยมใช้มาก แล้วก็มี i3E EOS ตัวนี้เป็นขวัญใจสายสะสมเลย ในซีรีส์ที่มาใหม่เนี้ก็จะมีตัวนี้ครับ เป็น Australian Flag เป็นลายธงชาติออสเตรเลียนะ สำหรับท่านที่สะสมก็น่าจะหาเก็บไว้เหมือนกัน อีกหน่อยก็คงจะมีน้อยลงเรื่อยๆ i3T 2 EOS ตัวยอดนิยมเลยสำหรับสายสะสม i3E EOS ตัวนี้เป็น Halloween Ghost เป็นลาย Halloween มีรูปผีน้อยน่ารักน่ารักอยู่บนไฟฉายด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น Astral Cobalt เป็นลายดวงดาวสวยดี อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูทีละตัว ตัวนี้ส่งมาจาก Uni_Olight ตัวแทนจำหน่าย Official ของ Olight ในประเทศไทยตอนนี้สะดวกก็ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูทีละตัวกัน อ่ะ ตัวนี้เขายังไม่ได้แกะมาเลยนะ ใหม่ๆเลย แต่รีวิวเนี่ย รีวิวทางด้านแสงทางด้านสเปคอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูในที่ผมใส่ลิงก์มาให้ข้างล่าง เพราะรีวิวไปเยอะมากแล้ว i3E EOS เนี่ย อันนี้ให้ดูตัวจริงนะครับ ให้ดูชัดๆเลย ลาย Astral Cobalt สวยมากครับ ลายเป็นดวงดาวต่างๆ ซีลสองชั้นเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นสวิตช์หัวแบตเตอรี่ใส่มาให้เป็น สาม เอ หนึ่งก้อนแบบ alkaline แต่เราสามารถใส่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ก็ได้ หรือว่าใส่เป็นลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์ สาม เอ ก็ได้ ไขหัวติดนะครับ เก้าสิบ ลูเมน โหมดเดียวครับ mono mode ง่ายๆ มือเดียวก็ได้ครับ พอคล่องๆแล้วก็มือเดียวได้เลย เป็นสไตล์ keychain รุ่นนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่ของ i3E EOS ไม่มีช่องให้ใส่คลิปเหน็บแล้วเน้นห้อยเป็นพวงกุญแจ เพราะว่าคลิปเหน็บคนก็ไม่ค่อยจะนิยมเหน็บกันเท่าไหร่ มันเล็กมาก ไฟฉายเล็กเนี่ยเป็นไฟฉายที่มีโอกาสได้ใช้งานเยอะที่สุดละ เยอะกว่าไฟฉายใหญ่มากมาย เพราะว่ามันติดอยู่กับตัว ติดอยู่กับเอว ติดอยู่กับพวงกุญแจเนี่ย มีอะไรขึ้นมาเราหยิบตัวเล็กขึ้นมาใช้ก่อน ซึ่งมันมักจะพอใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้นอยู่แล้ว ทีนี้ดูตัวต่อไปจะให้ดูตัวจริงกัน Halloween Ghost จะเป็นสีม่วงแล้วก็จะมีตัวผีน้อยเป็นสีเขียวมาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เปิดให้ดูเป็นไฟฉาย mono mode เหมือนกัน ก็สวยงามงานดีส่วนมากเขาจะนิยมสะสมกันอ่าอันนี้ อันนี้ก็ฮาโลวีนเหมือนกันจะเป็น Zombie Green เป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่า เวอร์ชันเก่าจะมีร่องสำหรับใส่คลิปตัวนี้มาให้ แต่ว่าใส่คลิปแล้วมันก็ไม่สวยนะ แล้วมันก็พกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็เลยทำออกมาเป็นแบบใหม่เป็นตัวนี้ สังเกตดูนะครับตรงท้ายนี่จะต่างกันนิดหน่อยบางท่านก็ชอบแบบเก่า บางท่านก็ชอบแบบใหม่ มีให้เลือกทั้งสองแบบ ส่วนตัวนี้ i3T 2 EOS ตัวนี้แหละเป็นไฟฉายที่ผมพกติดตัวประจำขนาดมันเล็ก พกง่ายมีคลิปแบบสองทางมาให้หนีบติดหน้าหมวกแก๊ปได้เพราะเขาเป็นคลิปแบบ two way แล้วสวิตช์เป็นสวิตช์ท้ายแบบนี้สวยมากใช้แบตเตอรี่ สาม เอ เหมือนกันนะสำหรับท่านที่หาไฟฉายเล็กๆไว้เนี่ยติดตัวเนี่ยตัวนี้ใช้ดี ก็จะมี protection แบตเตอรี่มาในนี้นะเป็นแผ่นสีเหลืองๆเนี่ยนะให้ท่านเอาออกซะก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่วัสดุดูนะครับขั้วสปริง cone plate อย่างดีเลยแล้วก็ตัวเกลียวนี่ก็เป็นทองแดงนำไฟฟ้านำกระแสได้ดีมากพอใส่เข้าไปเปิดสวิตช์ทิ้งไว้เขาก็ติดขึ้นมาแบบนี้โหมดก็จะมีโหมด low แตะไปเบาๆติดที่ low ปล่อยแล้วแตะอีกทีติดที่ high low high แบบนี้สองโหมดสว่างใช้ได้เหลือๆเลยปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งกดขึ้นมาใหม่ก็จะจำโหมดเดิมแต่ถ้าเรากดต่อเนื่องกันก็จะสลับ low กับ high แบบนี้มีหลายลายเหมือนกันตัวนี้เป็น Australian Flag ก็สวยนะติดกับกระเป๋า edc ที่ผมใช้เนี่ยมันกำลังดีมากๆเลยไม่ว่าจะช่องไหนก็ใส่ได้พอดีเลยแล้วก็โอกาสที่จะหยิบมาใช้งานอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีเยอะมาก หรือจะใช้กระเป๋า edc แนวแนวเนี้ยพอดีที่สุดลงตัวที่สุดแล้วก็แบตเตอรี่หาง่ายที่สุดไม่ว่าจะใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ สาม เอ ก็ใช้ได้ถ่านชาร์จ สาม เอ หรือใช้ลิเธียมไอออนชาร์จได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สาม เอ แบบนี้ก็ได้สะดวกทุกแบบเลยใช้ได้ทุกแบบมันไม่เลือกแบตเลยฮะ alkaline ธรรมดาเนี่ยหาซื้อตามร้านทั่วๆไปก็ได้ถ้าไปหมดที่ไหนไม่มีที่ชาร์จนะนี่ผมลองใส่ลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์ สาม เอ เข้าไปเนี่ยโอ้โหสว่างมากสว่างเท่าๆกับ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าได้ runtime ยาวกว่าแต่ในคู่มือเขาจะไม่ได้ระบุไว้ก็ใช้ดีทั้งคู่เลย อันนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่พวกนี้ได้เหมือนกันเอาไว้เป็นตัวเลือกอ่ะดูลักษณะของการพกพานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ keychain ท่านจะไว้ตามหัวซิปไว้ตามพวงกุญแจอะไรก็ได้สะดวกสบายหมดทุกอย่างเลยติดกับพวงกุญแจเนี่ยจะกำลังดีเลยในเทียบกับขนาดกับ Victorinox เอส ดี ก็จะพอๆกันเลยนะแต่ตัวนี้ถึงแม้จะไม่ได้ออกแบบมาเป็น keychain แต่ว่าเขาจะมีรูสำหรับคล้องสายไว้ให้นะถ้าเผื่อท่านต้องการจะใช้เป็น keychain ก็ใช้ได้และสวิตช์ท้ายเนี่ยสะดวกมากครับไม่ต้องมากังวลเลยเพราะมีแค่สองโหมด Low กับ High แค่นั้นเองเลือกดูกันนะครับไฟฉายติดตัวท่านอาจจะเฮ้ยไฟฉายเล็กๆจะมีประโยชน์อะไรราคามันไม่แพงมันหยิบใช้ได้ก่อนตัวอื่นก่อนตัวใหญ่ก่อนตัวไหนทั้งสิ้นเลยมีอะไรขึ้นมาเอา ตัวเล็กขึ้นมาก่อนเปิดได้ทันทีเลยพร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ก่อนก็จะไวกว่าตัวใหญ่จะอยู่ในกระเป๋าอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ชอบพกไฟฉายตัวใหญ่เอาไว้ด้านนอกก็จะเอาไฟฉายตัวใหญ่เนี่ยเอาไว้ข้างในกระเป๋าแล้วก็มีอะไรก็จะหยิบตัวเล็กขึ้นมาใช้ก่อนถ้ามันเหลือบากกว่าแรงหรือว่ามันต้องการใช้ระยะใช้กำลังที่มากกว่านั้นก็ค่อยหยิบตัวใหญ่ออกมาขอบคุณทาง Uni_olight นะฮะที่ส่งตัวใหม่ๆสวยๆมาให้ดูกันท่านก็ลองเข้าไปเลือกดูได้นะครับเขาจะมี store อยู่ใน Shopee รอลดราคารอโค้ดอะไรก็ได้หรือว่าจะพูดคุยกันก่อนเขาก็จะมีติดต่อให้ทั้งทาง Facebook ทาง ไลน์ ก็มีขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ